ป๊าด เสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง ฟังติล่ะ สิลงไฮ่ใดก่อนละเฮาสองไฮ่นี่ มาส่อนฮวก มาส่อนฮวกพี่น้อง ฟังติล่ะเสียงเขียด โอ้ย ออกมานารอบนี้พี่น้อง ออกมาทุ่งนารอบนี้ น้ำเต็มหนองเต็มนาพุ้นล่ะ อยู่หนองข่อยก็สิหลายอยู่ดอกพุ้นพี่น้อง เถียงจานหลอยอยู่พุ้นนะครับ เถียงจานหลอยนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิมาส่อนฮวก นี่ละ หนองนี่ละ จักแปนดี บ่มีหญ้ามียูแล้ว ฟังเสียงเขียดพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงเขียด เสียงรถไถนา ว่าน่ะ พุ้น เออ เถอะ นี่ลงหนองนี่จักแปน ใส่ล่ะทีมงาน มาเด้อ มาเด้อ <laughs> มา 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 ผู้สิมาส่อนนั่น เออ ว้าย อย่าลงไปเด้อลูก อย่าลงไปเด้อลูก พุ้น ผู้ไถนาก็อยู่พุ้น มาเด้อ มาเบิ่งฮวกเด้อ ส่อนฮวก ส่อนฮวก พุ้นน่ะ สุดทุ่งนาพุ้นทางพุ้น สวัสดี สวีดัสยามมื้อแลงพี่น้องครับ มื้อนี้พาทีมงานมาส่อนฮวกอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง อยู่นาอาจารย์หลอยพุ้น แนมไปเห็นเถียงนาอาจารย์หลอยพุ้นนะครับ แต่ว่านี่จักเป็นเถียงผู้ใดละ จักเป็นหนองผู้ใดละ หนองพี่น้อง จักเป็นหนองผู้ใดนาผู้ใดแน่ละ ส่อนโลดละ พี่น้องป้องปายนำกันนี่ละ ของพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอานี่ละ เอาส่อนมา อุ้ย ผู้ส่อนก็ดีพุ้นนะ <laughs> ส่อนมา ส่อนมา พ่อใหญ่เสียงน้อยไปเล่นนำหมู่พุ้น บ่กล้าเอิ้นเอาอันน้องในเล่านั่น ผู้ใดเป็นน้องหรือเป็นอ้ายเนี่ย เอาสั้นๆมาเบิ่งซะก่อน มีอยู่ก็ยกสูงแต่ยายไหมก็ดี เกี่ยวเบิ่งสั้นๆก่อนนี่ เกี่ยวเบิ่งสั้นๆดู มันจังสิฮู้ว่ามีบ่มี อู้ แมงข้าวสารตัวนั้นยาย ว้า เอาแล้วแมงข้าวสารนั่น
เว้ย มันสิอยู่บ่ บ่เอาของมาใส่
บุ้ย อุ้ย เว้ย มันมาสิทนหยิก อุ้ย แมงละง่ำ
เอาของมาใส่จนสิแม่น เอา
แมงละง่ำ
เอาใส่ละทุ
นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ครับ แมงละง่ำ
ห่วงแน่เลย
แมงละง่ำกับอันแมงข้าวสาร
บอกในกุญแจอยู่รถ
หัวมัน
โอ้ย เอาลงรถ
ใส่นี่นี่
แมงละง่ำกับแมงข้าวสาร อันนี้ว่าส่อนสั้นๆ ลองเบิ่ง
ตัวแดงๆเนี่ยสิแม่ป้า
ฮวกน้อย ฮวกน้อย เอาไปฮ้อนเอา ฮวกเขียดจะหน้า เอาบาดนี้ส่อนยาวๆ บาดนี้ได้แล้วบาดนี้ โอ้ย แยงก็ดี พอดีเลย
ให้ถูกแล้วปะ
เอา เอา บาดแรกลองมือซื้อดอก
เอาเบิดบ่นี่
ไปเลย ส่อนต่อเลย ไป ไป ส่อนต่อเลย ฮู้ละละบาดนี้ มีละละ เอาสียาวๆ บาดนี้ พุ้นขึ้นแจพุ้น <laughs> ไป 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 โอ้ย ไฮ่นี่คืองามแท้เนาะ เอา คือบ่อวยมาทางพี้ อวยมาทางพี้ คือไปกลาง คือบ่เข้าฝั่งพี้แม่ เอ้า พี้ลองมาฝั่งพี้ เออ เกี่ยวมาพี้ เกี่ยวมาพี้ <laughs> เออ ขึ้นมาพี้ พี้ พี้ ขึ้นฮ่อมพุ้นเลย เอา
โอ้ย คุณจะลากขี้ดินอยู่นะ
เอา คนมาสอนฮวก ว่าแม่นคนมาเอาบุญ แตกสวดๆ อยู่พุ้นน่ะ โอ้ เขาเจ้ามาเข้ากล้อง เอา ค่อยๆ ค่อยๆ ยับออกได้หน่อย ลูกๆ ถอยออก ถอยออก
มีแต่ตัวน้อยๆ
โอ้ย เอาฮวกน้อยเด้ บ่ได้เอาฮวกใหญ่เด้เดี๋ยวนี้ หยุด หยุด มันหยุดแฮงเร็วพันดา สิล้มคุบแยงเลยจักหน่อยนี่ นั่น อย่าเข้าไป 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 ถอย อย่าเข้าไป ถอยออกไปเด็กน้อย แล่นกวนผู้เฒ่าเด็กน้อยก็ดิ
โอ้ย ขี้เหงื่อมันหลายเนาะ
เออ เอาขึ้นมาบาดนี้ เอาขึ้นมา เอามาเซอะขี้เหงื่อออก โอ้ย แม่ย่านางของเราเฮ็ดเป็น เราเซอะออกแล้วเด้
เอา เราไปใส่คือบ่เรามานำ
เราเมื่อย
แล้วเขายังบ่หมาน
บ่เกี่ยวดอก เขามาโลด ผู้ใดพาว่า คันมันมีมันก็หมานล่ะ นี่ เห็นบ่จังเสีย คันมันมีมันก็หมาน คันบ่มีน่ะบ่หมาน
ฮวกกบก็เป็นขา
เอาไปเลือกอยู่เฮือนพุ้นเป็นหยังเฮา
เออ มีแต่สิซาวออก
เนาะ ซาวออกไปเลือกเอาอยู่เฮือนพุ้นเนาะ เอามาหยังบักหอยเนี่ย โอ้ย
หลานเจ้าอยากได้
เออ
ลุกออกก่อน ลุกออกก่อน เอาลงน้ำนะ
บักหอยเชอรี่เนี่ย
เบิ่ง เบิ่งสิเฮ็ดเบิ่ง
เอามา เออ ห่างออก ห่างออก
หาแต่แม่นางนี่
มีไหม
มีไหม หาแต่แม่นาง
เอามา เอามา เอามาซะ
ซาวออก เอาแต่โตกะตาบ่เอาเนาะ
เอาใส่โลดอะ ได้กะคู่มายังสิถามหาตาอยู่
บ่ มันจัง
นี่ตัวนี้เหี่ยล่ะ
จังน้ำโลด
เออ เอา เออ เอาไปบัดนี้ ปาด นี่บาทเดียว จะไปเลือกเอาเด้อ ผู้ใดมักเลือก ยายไหม เราบ่ต้องให้แม่ย่านาง ยายไหมก็เลือกได้ เราเอาลองเบิ่งเอา
เลือกของนั่นที่ไหนน่ะผู้อยู่น่ะ
ว้าย ว้าย ไป ไปอีก ไฮ่ใต้สอนบ่นี่ ไฮ่ใต้นี่ เออ ไปซั่น จักว่าไปทางพุ้นว่าซั่นว่า เอาสอนไป สอนลากยาวๆ ได้หลายอยู่ตัวนี้ มีแต่ฮวกน้อย พี่น้อง แมงละง่ำก็มี แมงข้าวสารก็มี ไป ไปทางพุ้น แตกสวดๆ จะเป็นลูกเป็นหลานผู้ใดได้มาเต็มทุ่งหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย มาสอนฮวกจะได้มาขลายแท้ วันมาเอาบุญ แตกสวดๆ อยู่พุ้นน่ะ อ้อมทีบอยู่พุ้น ไป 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 ย่างลูกไป พี้ไฮ่พี้ แต่เก่าฮวกกบนี่ไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่ปานใดไฮ่นี่ พี้ยายไหม พี้ไฮ่พี้ฮวกกบนั่น โอ้ย ดินขาดเบิด ฝนแฮงหลายว่างั้น เอาขึ้นอีกแล้วบ่ทางนั้น นี่ไฮ่นี่ฮวกกบนี่ยังสิแม่นนี่ บ่อนหลายอยู่ไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย เอามาพี้ เอาขึ้นมาพี้ โอ้ เด็กน้อยก็หลายแฮง เอา ไป เอาขึ้นมาพี้ เอาขึ้นมาพี้ นี่บ่บาดมึงหั่น เอา
เลือกออกนำเด้อ
เบิดเถอะ มีฮอดกะปู เอา นี่หนองเทิงนี่ ไฮ่เทิงนี่ เป็นตางามนี่ เป็นตามีฮวกกบไป ไปไฮ่เทิงไป ไป
จ้าแล้ว
มา นี่
ใส่ถือเอาเกิบบักหลาถือเอา
นี่
ไฮ่โพดนั่นแล้วว่ะ
อย่าใส่ตีน เออ
โอ้ มีฮอดแมงกองแขน ไป ไฮ่เทิงบาดนี่ เอา ยาย ไปใส่นำกันสองคู่ละ
เออ นะ
โอ้ แมงอันนี้บินแล้วเว้ย
แมงภาษา
ปาดโธ่ จากผากเลยบาดนี่ ไป เอาหนองนี่ล่ะนี่ หนองนี่ จังวนมา นี่หนองนี่ละ สอนมาทางพี้โลด เอา โอ้ย เด็กน้อยมาหลายแท้ สูๆ มาหยังกะดอกกะเดือแท้นี่ โอ้ยเนาะ ว่าแม่นเอาบุญ
ถ้าก็อยากเบิ่งคือกัน
<laughs> ว่าแม่นเอาบุญเด้อเดี๋ยวนี้ มา ถ้าเบิ่งหนองนี่ เพิ่นสิสอนมาทางพี้พี่น้องบัดนี้ ถ้าเบิ่งฮวกกบมีบ่หนองนี่ หนองนั้นได้แต่ฮวกน้อย
ไปไปไป อย่าลงมาเล่นนำเขา
นี่ ฮวกน้อย ฮวกน้อย ฮวกน้อย
ยังไงตี
มา สอนมาทางพี้ละบาดนี่ แต่มันบ่อนหลายๆ ได้ยายไหมหนองนี่ หนองนี่บ่อนหลายหนองนี่ ว่าสังเกตว่าเบิ่งสังเกตมันบ่อนนี่พี่น้องนี่ น้ำตื้นๆ ดอกน้ำไฮ่นาเขาเจ้าปั่นไฮ่ปั่นนาเขาเจ้าไถ บาดที่นี่หนองนี่มันเป็นหนองที่เคยมีฮวกกบ แต่จักสิมีบ่บุปีนี้ เอาลองเบิ่ง ไปสิยาวๆ โลดพุ้นละ พุ้น มาแกงหน่อไม้อีกอยู่ <laughs> แล้วไปลัดอยู่พุ้น มา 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 มาพี้ เขาพาไปเฮือนยายติ่ง ไปแล้วเด็กน้อยนะหนวกหู ไอ้จุ๋มพาไปเล่นเฮือนยายติ่ง หนวกหู หนวกหู ไปละถูกต้องแล้ว ยันพ่ออ้วนอวดหรอก มันสิมาเหยียบอันคันแยงเจ้า ใจเย็น ใจเย็น เออ งู
โอ้ย
งูป่าซื่อๆ ห่ามึงเอ้ย มาฮ้องแฮงแท้ งูป่าซื่อๆ เบิ่งสิเอาออกให้นี่ อู้ มันก็เลยสิเหี่ยถิ่ม เอาถอดมายายไหม โอ้ย นี่แหละมันแกงแซ่บ เอาพ่อ พ่อ วาง วาง เบิ่ง เอาไม้เขี่ยออก
โอ้ย เดี๋ยวฮ้องดีตาย
โอ้ย ตกใจเนาะ มันงูนั่นคือเนาะ
โอ้ย งูป่า เอาไปให้พ่อใหญ่ใสปิ้งเป็นหยังนี่ ลำบากแต่ได้พ่อใหญ่ใสนี่
เอาคืนนี้
ย่อมนี่อีก
ไป เฮ้ย เฮ้ย
สิหากินหาอยากนี่
ไป พูด
ไปลงหนองคือกัน
ไปโลดยามัน เอา อยู่น้ำน้ำ
แม่ควมเลย
บ่ คนละอันตัวนี้คู่เป่า
เอาใส่กระปุก
เอานี่ อุ้ย ตัวนี้คือคักเลยพี่น้อง อ๋อ เด็ดอวยสวยอยู่ อุ้ย
แก้ว
เขียดอันนี้นะ เขียดอันอีเอ็ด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 นี่ไหม นี่คือฮวกแก้ว เขียดขาคำ เขียดอีแอะ เขียดขาคำ เออ มันสิคำ แม่นสมเอ้ย เออ
หลังอยู่หั่น สิวิ่งหลัง
มา กดสว่าเนี่ย ไปลากอีก พูดน่ะ เอาไปห้อนออกมานี่เนาะ ปาดโธ่ ยายใจเส้นกับคู่เจ้า
ลงไปแก้เบื้องนะ
เอาอันมัน ปาดโธ่ เอากะปูออกต่างหาก กะปูไปเคลียร์เอานะ
ห่วย ผู้ใดสินำมาใส่กะปูนี่
ใส่ปูต่างหาก
เอา
การเลือกนำผู้เจ้าเลือกออกนำ
มาเลือกจังได๋ มันสิเลือกได้ มันมีแต่หญ้า เมื่อวานดูมันจังเลือก โอ้ <laughs> เลือกมันก็บ่แล้วย้อนได้เดี๋ยวนี้
สิซาวพอดี
พอดีมันสิเป็นแนวอื่นก่อน จะฟ้าวซาวมัน
ที่นี่ฮวกแตกเนาะ
อย่ามัน
ตัวนี้มันจะตัวใหญ่
คราวเดียวก็เมือดอก บ่พอโดนดอก
ตัวนี้มันจะตัวใหญ่
ไป ไปอีกละพุ่น จะสอนมาอีกเรื่องงูตัวเก่านั่น
ไปฟังกู
บ่วนมาพี้ บ่ไปดอก มันบ่มีหม่องไป วนนะครับ ขึ้นมา บ่ เขาสิวนมาพี้ ถ่าอยู่พี้ละเจ้านั่น
ไหม ไหม เออ เกี่ยวไม่จังสิ
เกี่ยวรอฟังมาเด้อ เออ มา ตัวนี้ฮวกหนองนี่ ค่อยๆเด้อ จึงเขาเด้อ อย่าฟ้าวยกเด้อ จึงก่อน จึงก่อน จึงคือวังหันนี่ มาแล้ว โอเค เอา มายกบัดนี่ เออ เธอ นี่ นี่มันจะแม่นฮวกหยังก็ฮวกเขียดอีแหะ เสียงมันฮ้องแอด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 อยู่นี่ เอามายายมา ปึ๊บ
ใส่น้ำกันหัวเนาะ
โอ้ย มาขี้ยาเตรียมส่งไปเบิดละ เบิ่งซ่าไว้ก่อน
นี่ฮวกเขียดข้าคั่นแห้งบ่ได้ใส่
โอ้ย กะปูเน่า นี่ โอ้ย ข้อยมักฮวกกบนี่ตัว
เขียดอัน
นี่นี่นี่
เขียดจะหน้า
เอา
เขียดจะหน้าบ่ได้ใส่เนี่ย
มาสวมมาเมื่ออันเอาอยู่เฮือนพุ่นเฮา
ใส่ละคุ คำ บ่ถอนไปได้ละ
คุ บ่ บ่ถอน บ่ถอน มันคนละอัน
เอาอันนั้นออก
ตัวนั้นมันมี ตัวนั้นมีกะปู
เออ เอา มันสิไปเคลียร์ มันสิเน่า
ตัวนั้นยายใจนะมีกะปูนะ
ตัวนี้มันมีกะปู
เอา หมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เอาอีกจักบาทบ่ เอาโลด แล้วแต่หมู่เจ้า แล้วแต่หมู่เจ้าโลด
หลายบาทเจ้าจังสิพอกิน
ก็จะเอาหัวหญ้าออกให้ เออ ลงน้ำไหมนะ
กะปูแล้วเอาลงนี่
บ่มีดอก
ไปพุ่นแหละทั้งฟังทั้งอันนั้น
มาได้มาละสอนโลด ผู้อยากมาสอนนั่น สองคนเจ้าได้อยากมาสอน คือย่างใกล้กันแต่ละสอนก็ดี เกี่ยวมาทางพี่เด้อ เกี่ยวมาทางยายไหม ไปเกี่ยวมาพี่ เอาไป มันๆ พี่น้อง นี่แหละครับ ผลผลิตมื้อนี้ สุดยอด สอนฮวก
คันอันนั้น คันแยงเขียวนี่แก่บ่ไปเด้อพวกเพิ่น
แม่น มันหนัก
เฮ้ย
นี่ครับพี่น้อง เอาคู่นั่น
มันตาย
สรุปยอด แต่ว่าก็ยังจะส่วนต่อไปอีกอยู่นะครับ เอา โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่แหละครับ สวัสดียามมื้อแลง ส่อนฮวกแบบอีสานบ้านเฮา จวด เออ เด็กน้อยนี่เบิดละบาดนี่